ต่อเลเวลปืนต้องจบ แล้วกูจะไปไหนนะ เขาอยู่ไหนอะ ตึ๊บ ถอย อยู่ไหนอีกตัวนึง อ๋อตายก่อน อ๋อ โอเค ถ้าเกิดใหม่ก็โอเค ได้ทางเงี้ย ว่าอะไรนึกว่าไม่ได้ โอเค เข้าใจ อ๋อ ยังไงวะ เกิดใหม่อย่างเงี้ยได้ อ๋อ นี่ไงมันเขียนอยู่213นี่ไง หาคนยากจังวะ มาแล้ว โอ้ย ถังระเบิด หาคนยากเกิน หนึ่งสองสาม บนหัวเหรอ หาคนยากเกินสไนอย่างเดียว หาคนที่อื่นดีกว่า แอมอย่างเดียวเลยวะ หมด โอ้ย ข้างบนชั้นสองมีอีก <laughs> ประตูโมโหมีอย่างแถวนี้วะ เพื่อน หมดแล้วเลย ตรงนี้ก็ได้ เหมือนมาเที่ยวหาแมปเล่นเฉยๆเนี่ย ไหนเอ่ย นี่ไงเห็นละ ได้ โอ้บนหลังคาสไนอยู่ หลังเอาแล้ว ได้เราไม่ใช่เหรอ ใช่ เพื่อนเอายัง สวย nice bro แบบใหญ่ไม่ค่อยสนุกเลยว่ะ โดนแฟกเต็มอ่ะ ซ้ายน่ะ ซ้ายมือ โอ้โห <laughs> มึงแย่งกูเล่นยังไงวะเนี่ย เท่าไหร่39มึงแคมอย่างนี้กูจะทำไงวะเพื่อนเออ ช่วยยังไงวะเนี่ย แตก อ่ะลองดูอีก ซ้ายเปล่า อ่ะ โอ้กูจะได้ UAV อุ้ย มีอีกตัวหนึ่ง มา เจ็บ แล้วก็ปืน มาฝั่งไหน ฝั่งซ้ายมาแล้ว นี่มา เกือบตาย ได้สาม โอ้แล้วมายืนกลางตรงนี้ด้วย ไปแล้วกู โดนตัวเองปะเนี่ย ที่สองดูดิอันที่สองยังไงกดที่สองปุ๊บ อ๋อหมา งานนี่ ต้องมีสักตัวละตาย วิ่งไปเลยเรียบร้อย ตัวนึง โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นอนอยู่ nice โอ้โห แมป มานี่เลย มองโคตรยาก หากับบ่เห็น เอาได้ซ้ำนี่ละ 3 ก็